อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับเนาะก็ ทานข้าวเพิ่งเสร็จนะครับพี่น้องอาบน้ำอาบท่า นะครับ หลังจากที่พวกเราเนาะผมนะไม่ใช่พวกเราผมนะไป หยอดน้ำกรดนะฮะโอ้ปวดแข้งปวดขานะครับ เอฟ ซี เนาะสะพายกล้องนะครับ อ่าพ่นนะปุ๋ยนะครับพี่น้อง อ่าก็วันนี้เนาะก็ว่าจะขึ้นไป ดูสวนยางอีกแปลง นะครับพี่น้องนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะมัน แตกยอดหรือเปล่านะครับพี่น้อง อ่า ก็ต้องดูแลนะครับพี่น้อง ทั้งสองแปลงนะฮะ ซึ่งพวกเราปลูกนะครับพี่น้องในปีนี้นะครับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าต้นนะครับพี่น้อง <laughs> เนาะหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าต้นนะครับอ่าอีกนั่นแหละห้าปีหกปีนะครับถึงจะได้กรีดนะครับพี่น้อง นะฮะก็ปลูกฝังไว้นะครับ เอฟ ซี ลงทุนครั้งเดียว นะครับทุกท่านเนาะ ถ้าปลูกมันก็อย่างที่ผมเรียนพี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละ นะครับปลูกมันก็ ยิ่งไถนะฮะยิ่ง มันดินมันไหลหนีหมดนะครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่เราเนาะมันอยู่บนภูเขานะครับ ไถไปไถมาเนาะมันก็เหลือแต่ก้อนหินนะครับพี่น้องอ่ะก็เลยตัดสินใจปลูกยางพารานะครับ อ่ะ <coughs> เมื่อสักครู่นะครับอ่า ผมก็สายตรงนะครับไปหาป้าแตน นะครับอ่า ก็ สืบเนื่องเนาะจากเมื่อวานนะที่ผม ดูคลิปนะที่ป้าแตนนะแจ้ง ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับว่า จะทำห้องน้ำใหม่ ไม่ใช่ห้องน้ำใหม่จะทำห้องน้ำเพิ่มนะครับไม่อยากจะไปเช่านะเนื่องจาก ไปเช่าเนาะเช่าห้องน้ำมามัน มันก็ค่าขนส่งนะมันมันแพงตามที่ป้าแตนได้ได้พูดนะครับทุกท่านเนาะในคลิปนั้นนะครับผมก็เข้าไปดูไปฟังนะครับพี่น้อง ก็สอบถามป้าแตนเนาะว่า จะทำนะ เวลาไหนนะครับ <coughs> ถ้าทำนะผมจะเดินทางนะครับไป ช่วยอีกแรง นะครับทุกท่านเนาะพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว นะฮะวังปู่ปริจิตรนาคราชนะที่นาลุงพลป้าแตน นะครับ ก็สรุปนะฮะ เอฟ ซี เนาะทางป้าแตนก็ได้ บอกผมนะว่านู่นแหละนะครับ หลังปีใหม่ นะครับทุกท่านเนาะหลังปีใหม่นู่นแหละนะยังไม่ทราบว่า จะได้ลงมือทำตอนไหนนะครับก็ ดูคลิปนะฮะ เอฟ ซี เนาะหรือป้าแตนบอกว่าเดี๋ยวถามแอดมินก็ได้ นะครับทุกท่านเนาะ อ่าก็หลังไมค์นะไปคุยกับป้าแตนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ <coughs> นี่ ก็จะไม่ทำนะครับ เอฟ ซี เอ่อเหมือน ปีที่ผ่านมานะครับทุกท่านเนาะ <laughs> ปีที่ผ่านมามันมันบูมบามมัน ยังไงล่ะออก ออกออกหน้าไวเกินไป <laughs> นะครับอ่านี่อย่างพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่า มีอะไรนะโทรคุยหลังไมค์กันก่อนก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับบางที นะครับเราทำคลิปไปก่อนนะครับอีกฝ่ายนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอีกฝ่ายเขายังไม่รู้ตัวนะครับ เอฟ ซี แบบว่าเราเราจู่โจมแบบนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านไม่เอานะครับเนาะก็ นะ คุยหลังไมค์กับป้าแตนไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ฝากป้าแตนเนาะบอกลุงพลด้วย <laughs> ว่า ถ้าได้ทำห้องน้ำนะครับผมก็จะ เดินทางนะครับไปไปช่วย พอดีแหละเนาะทุกท่านเนาะถ้าสมมุติเนาะหลังปีใหม่หรือ ประมาณเดือนกุมภานะฮะ อ่า กุมภามีนานี่ผมจะได้ปิดหน้ายางแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พอดีเลยนะลงตัวเลยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะถ้าสมมุติป้าแตน ทำช่วงเดือน กุมภาหรือเดือนมีนา นะครับทุกท่าน ก็คอยดูคลิปเอาเองเนาะทุกท่านเนาะคอยดูคลิปเดี๋ยวป้าแตนจะ น่าจะพูดอีกทีนะครับพี่น้อง พอดีเรา กรีดยาง เดือนนี้ธันวามกราน่าจะ กุมภาน่าจะได้ปิดหน้ายางนะครับพี่น้อง กุมภามีนาเมษา นะครับสามเดือน นะฮะ กุมภามีนาเมษา นะฮะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ นะก็ดีใจนะฮะดีใจนะครับพี่น้องที่ ได้คุยนะครับกับป้าแตนนะครับพี่น้อง มีอะไรก็ปรึกษากันหลังไมค์ นะครับทุกท่านเนาะ อืม <coughs> อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวเนาะ ว่าจะขึ้นไปดู สวนยางก่อนนะครับ เดี๋ยว รับมีดไว้ก่อนเนาะทุกท่านเนาะรับมีดกรีดยางไว้ก่อนเพราะว่าตอนเย็นนี้นะผมก็จะเข้าไปกรีดอยู่ที่สวนยาง พ่อของคุณกินะครับซึ่ง เมื่อคืนนะฮะผมได้เดินทางเออไปไม่ได้เดินทางเนาะไปกรีดอยู่ที่ไร่ภูหลวงนะฮะไปเบิ้ลนะฮะ เอฟ ซี <laughs> เพราะว่าถ้ากรีดสองสวนพร้อมกันนี่มันเหนื่อยนะครับ วิ่งหน้าวิ่งหลัง นะครับ ก็เลยอ่ะ ไปเบิ้ลสักหน่อยนะครับ มาให้มันตรงกันนะครับ พี่น้อง โอ้วันนี้ก็ ยังเย็นอยู่นะครับทุกท่านเนาะลมหนาวนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะ โอ้เห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มานี่โอ้ผมดีใจนะครับ ทุกท่าน บางท่านก็ เพิ่ง นะกดติดตามเพิ่งมาชมคลิปของผมนะส่วนมากก็มี มีแต่ เอฟ ซี เนาะให้กำลังใจนะครับ อยากจะให้ผม นะครับไปช่วย นะครับ ทางลุงพลป้าแตนพัฒนา นะครับ วังปู่ปริจิตรนคราช นะครับ นะก็ เที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้แหละครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวว่างๆก็จะแวะไปนะมีอะไรพอที่จะช่วย ผมช่วยได้ผมก็จะไปช่วยนะครับ พี่น้องอ่า ไปช่วยเหมือน แบบว่า ไปช่วยเหมือนเหมือนจ่าเอ็มเนาะทุกท่านเนาะอ่าเสาร์อาทิตย์เรา ไปแบบนี้นะฮะ ไปวันศุกร์นะวันวันอาทิตย์ตอนเย็นๆก็กลับมานะครับ พี่น้องอืม เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กันแบบนี้แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ยเนาะ อ่ะ พูด ประมาณนี้นะครับโอ้ลมลมมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี เจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะ นะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ